สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเมนูสุดอลังการนะครับผม เป็นยำกุ้งสดไข่แดงเค็มนะครับ อันนี้ปลาร้านัวๆเลยนะครับผม อันนี้ฝีมือภรรยาผมอีกแล้วนะครับผม ทานคู่กับผักสดๆแบบนี้นะครับ กุ้งตัวใหญ่ๆนะครับถาดใหญ่มาก ดูสิเพื่อนๆ Hi guys, welcome back to my channel. Today I'm gonna eat Thai spicy salad, shrimp and salted egg yolk, and eat with fresh cabbage. Mm, it looks so spicy. Let's go. มาครับ ขอใช้ตัวช่วยช้อนคู่เหมือนเดิม โหดู ดูกุ้งครับ big size โอ้ใหญ่มากเพื่อนๆ อืม อืมสุดยอดครับ กุ้งตัวใหญ่มากเพื่อนๆสุดยอด มาครับคำโต จุกๆเลยครับเพื่อนๆ เมนูนี้ หายอยากไปอีกนาน อืม ฟินมากครับเพื่อนๆดูขนาดกุ้ง โอ้อร่อยเนื้อตัวใหญ่มากครับ จุกเลยครับ โอ้ดูขนาด โอ้อิ่มมากๆเลยครับ
กุหลาบ
ครับผมเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆกับเมนูนี้จุกๆเลยครับผมผมนี่จุกเลยกุ้งตัวใหญ่มากๆครับผม มาครับมาดูกันต่อนะครับผมว่าคลิปหน้าผมจะมาทานอะไรให้เพื่อนๆรับชมนะครับผมแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ติชมได้นะครับผมอยากให้ผมแก้ไขตรงไหนปรับปรุงตรงไหนแล้วก็แนะนำเมนูกันเข้ามาได้นะครับผม That's it for today. Thank you for watching and supporting my channel. Thank you very much you guys. Bye bye. โบราณ
สวัสดี
Up. Ooh, good girl. Bye bye. See you.